คนไม่แบน
แอนดี้
ยาสุโอะ
ไอซูโออ้าว
เอามันแบน
ดาเลีย
อ้าวเลียนโดนแบนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่แบนรักเรา
นี่ไงรักโดนแบนแล้วพี่
รักโดนแบนใครแบน
ใครแบน
ไอ้เหี้ยโอมเหรอ
กูนี่แหละ
แบนเหรอ ไอ้เวนเอ้ยบางยาไอ้สัตว์
ป่าดีสัตว์ใครแบนรักกู
ไอ้ yuumi
เออใครแบนรักกู
อะไร yuumi ออเลย yuumi ออ yuumi yuumi for all
ไม่นะไอ้เฮีย damage
ไอ้เหี้ย
ใครแบนรักกู
ไม่รู้กูอยาก
ดูได้อะไร
เมียว
อ๋อ ปวดหัวไอ้เหี้ยกูดอนดีกว่าไอ้สัตว์ไม่เล่นแล้ว
เจอตัวอะไร
โอ้โห เพกกี้พี่
ดึงดึงฝั่งดูว่าฮิวต่อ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 อยู่
ไมโอเนี่ยเฮีย
น้อง
นี่อะไรวะเนี่ย
ตีแม่งเลย
เอากลางไปเอาไปพักป้อม
เอางั้นเหรองั้นเหรอ
ตาดีไหม กูอยากให้พี่ดูมากเลยว่ะตา
คือเราจะไปหลบในป่าไว้แล้วรอให้มันบวกก่อนเราไปรีบพุ่งไปหา
ใช่เอาเลย
โจมตี
โจมตี โจมตี attack attack
โจมตี
ความบันเทิงล้วนๆเลย
โจมตี
งงกันดิ
เจ็บไปดิเจ็บไปดิมึง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โจมตี
โอ้โหมันฮิวดูมันดูฮิวเพื่อน
มีกดไอ้คอแล้วไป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 
มาสิงมานี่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 
สิงอยู่เอ้า ไม่ฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนฮิวเพื่อน
ฮิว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 
มึงอะไรมึงอะไรของมึง
พุ่งกันไปพุ่งกันมาอะไรวะเนี่ย
อะไรอะไร
ขามันขามัน
อะไร อะไร
ไปมานาโมทำอะไรไม่ได้
ฆ่ามันให้ได้ สิงทุกคนสิง สิง
สิ
เงา เกิดอะไรขึ้นเนี่ยปั๊มปืน
ชาเก็บมาก
ไอ้เรา ยิงยิงยิง
จบ จบ
นี่
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยเหรอ อยากล่างอยากล่างเนี่ย รถถัง รถไหนรถถัง ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเอายหกยหก เอ้า ตังค์มึงถึง
ไอ้โอม
ฆ่ามันตั้งฆ่ามันแยกล่าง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 
อย่าคลั่งออกมา
ข้าขอจะท่าแยกล่าง
โจมตีโจมตี
โจมตีโจมตี
โจมตีไง
โฮลี่
ไอ้เหี้ยเออ
โจมตี
น้องกูนึกว่าน้องกูหายไปแล้ว
โฮลี่
โจมตี
โจมตี โจมตีมัน
แล้วบอกแล้วไม่เกินตีหนึ่งหรอก
คือหนึ่งจริงๆด้วย
ไอ้โอมกลับมานี่มานี่นี่นี่
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย กูคงไม่ได้
ตะลิตกปากอี
ชีซ่า
สูงมาก
ดูรอยสไตล์
นูตังแตก
โอ้ยอย่า ไม่รู้
แรงมาแรง
ยาเมเต
นี่ กูหิวให้เกิน
เติมไว้
attack
ค่อยๆชาร์จค่อยๆชาร์จ
อ๋อ ตังกูทำอะไรไม่ได้
ตัว
วิ่งไอ้เอ้ยมันลุมแมวอ่ะมัน
อย่า
ไปเลยพี่นำหน้าไป หนานี้ โอ้โหขังโอ้โหพลังขังมหาศาลอะ โอ้โหขังมหาศาล สิงอะไรสวยฮิวฮิว เอาไม่ตามพี่โอ้โห เจ็บมีเจ็บบอกเลยมีเจ็บ ใครต้องหวาดกลัวป้อมปืนที่ป้อมปืน <laughs> ป้อมปืนแมวป้อมประกันแมวเนี่ย เฟียวเฟียว <laughs> มันแรงอย่างวะสัตว์ ยิงมันยิงมัน
ยิงมัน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  เออ ยิงมันยิงมันพ่อมันอย่าไปกลัว
อย่าไปเยอะเลยกูว่าป้อมที่ป้อมแยกล่างที่ป้อมแยกล่างที่ป้อม สิงแยกไอ้หลบล่างหลบล่าง
เออ
อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
no
มานี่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  ไอ้
no
ไปถึงหมดเลย
แตกวงแตกวงแตก
ไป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 เลยไปเลยไปเลย หนีหนี
วงแตก <laughs> no ล่างแยกล่างแยกแต่เลยพี่พิมพ์
น่ายู่เสียเลย
ถอยก่อนดิพี่พิมพ์ถอย
กูออกมาทำไมเนี่ย
เออไปไม่ได้
มานี่
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยโดนกระจับมาเกยอีกแล้วปิ๊ง ต้องลงนะ
สวยสวยโหมันแฟดหลบแฟดหลบนู่นนู่นตั้งมัน ชนดิเจ็บสัตว์เจ็บสัตว์เอาบอกเลย จะสู้เหรอไก่แค่ปลาเฮ้ยเฮ้ยวนวน ตึงตึงเอาเหี้ยแม่งไม่โดน เอาแฟด จุบไม่เจ็บอย่างเงี้ย ฮิวรัวๆ ไม่โดน ไม่ตาย ได้วะ โดนอยู่โดนอยู่โอ้โหจุกมีจุกมีจุกมีจุก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่มันอยู่นี่
จุกมากจุกมาก ล่างล่าง
เดี๋ยว
ล่างแตก ซิ่งเร็ว ไม่ถึงว่ะ <laughs> พวกคุณน่ากลัววะสัตว์ อะไรเนี่ย
ไปกลับบ้านไป
<laughs> รอกลับบ้านทุกคนเลย เฮ้ยยังอยู่มียืนฟังกันอ่ะ นอนสอง สิงต่อ <laughs> สิงต่อวะ
มา
ไปด้วย
ไปด้วย
<laughs> ไปล่างก่อนไปล่างก่อนล่างก่อน
ไปล่างทางนั้น
ได้แล้วเออ
ไปล่างทางไปล่าง
เร็วมันแยกกันมา
เฮ้ย yuumi โดนมี yuumi ต้องการความช่วยเหลือ What the fuck
เราชนะไอ้สัตว์
ทำเกา yuumi เหรอทำอะไร yuumi เหรอทำอะไร yuumi เหรอ เออไปไป เฮ้ยเหี้ยแม่ง
ก็ต้องตายแหละ
จังหวัดกลัวฮะเถิด เฮ้ยมีเพื่อนเราโดนตรงนู้น ตังไปลูก โอ้ no no
กระโดดทับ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 กันอยู่อะ
จบเลยเฮียมันทับกันทับกันรัวเลยอะ
โอ้
มาแล้วมาแล้ว มันต้องการบ้านให้ได้ก่อน
จะตี super minion ได้ปะ
ขอแบกก่อนขอแบกก่อนขอแบกก่อนอ้อ no no ทุกคน help me
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
มันสรุปว่ามันลอยมันว่ายน้ำเพื่อน
ดวง
อะไรอีกนะโอ้โหกูบอกเลยไอ้เหี้ยไม่ได้วิ่งนะไม่ได้เดินอะ
พี่จะสู้กับคนวิ่งเร็วแล้ว ไอคิววิ่ง
เอาของตามไอคิวอ่ะ
ต้องเร็วกว่านี้
คิวเนี่ย
สีฟ้า
เฮ้ยเราไปทางงานเดี๋ยวยกช่วยมึงคิวเดี๋ยวกูแอกมัน
สีฟ้าคืออะไรอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
มาดิเย็นคอนะไอ้สัตว์เย็นคอนะไอ้เหี้ย
ไม่กลัว คนเลยวะ เฮ้ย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 คิวฮิมคิวฮิม
เฮ้ย เย็นคอเย็นคอ
คิวฮิม
เย็นคอเย็นคอ หรอตีมันด้วยตีมันด้วยตีมันด้วย
เฮ้ย ยก
เอาแล้ว
ยก มันตายมันตาย เกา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 อย่าลืมเกา
เกาเกา
ก็
เกาก็ไม่มันยก
เราจะตายกันหมดไอ้เหี้ย
มันยกไปยกกลับอะไรวะ
ยกกลับทำไมวะ
แม่งยกเป็นปิงปองเลยมึง
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านแล้ววาไปบน
ไปวันนี้
อันที่หนึ่งคือปล่อยตดถูกปะ
เออไม่ให้ไปกูไม่ให้ไปไหน
ไม่ให้ไป
ไม่ไป ไม่ไป
ให้อยู่ในป้อม
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ไม่ไป
เหี้ยเจ็บจังวะ
กูจะให้อยู่ในป้อม
เทรดมันไม่ได้วะ
เข้ามาในป้อม
เออ พี่ถอยพี่ถอยพี่ถอยอย่าให้มันยิง
กูเหนียวอ่ะไม่รู้อ่ะเดินไม่ได้
แล้วกลางใครอยู่ไอ้เหี้ยพี่ฟิล์มพี่สี่อยู่เว้ยไหวแล้วไหวแล้ว
มือข้ามด้วยฟันที่เรามีอยู่ฟูชีต
เฮ้ยคือกูเพิ่งรู้ว่าถ้าเกิดเราโยนศัตรูใส่กาวตรงๆคือมันจะนั้นเว้ย นี่ไงติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ตีมันด้วยดิเฮียตีมันด้วยตีมันด้วย
ตี มันมาแล้วดิเพื่อน โอ
พี่ฟิล์มทำอะไร
้
มานากูหมด
มันจุดจุดจุดใส่กูกูตีใส่มัน
มีรองเท้าคิววิ่งเร็ว
มึงคิดว่ามึงจะทำอะไรกูกูมีโกดไอ้ฟอส
โอ้มันไป
มันมาแล้ว
อย่างไวอะกูบอกเลย เธอวิ่งด้วยกันนี่คือแบบผู้ชี้
คือมันต้อง
ผู้ชี้
วางแผนนะคนหนึ่งต้องวางกาวไว้คนหนึ่งยกเว้ย ไม่ก็คนหนึ่งยกเลยอะ
โอเค
ยกแล้ววางกาวทิ้งไว้
เออ มันแผน อยู่ไหนตามหามัน
ชีด
ยกมันคิวยกมัน
ชีดชีด
ปล่อยตดกูปล่อยตดกูปล่อยตดกูปล่อยตด
มันนี่ มันไม่ติดตามไป กดกลัวแล้ว อันนี้เพื่อนคิว
ต้องออกเกาะ
มันมีเพื่อนเหรอ
ยกหนี
กลัวมันติดแล้วกลัวมันติดแล้ว
เออเอาวะ มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
พี่ฟิล์มระวัง
โอ้ยมันเหนียวอ่ะ
ฉี เหี้ย
เวลามันโดนยกมันจะเหนียว
ตัวไม่อย่างนรกเลยเวน
นรกกาวเฮีย
ฉี
นรกกาวจะจัดเลย
โอ้กูเผา
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เกิดไปฉี
ไอ้เหี้ยชิบหายชิบหายชิบหายกูโดนดึงกูโดนดึง
คิว โนคิว
ไม่
ไม่ได้ดูกูดูเลยล่างอยู่จ้า
ประชีด
ไปฉีด
ประชีด
กูดูว่าสัส เดี๋ยวมึงรอกูไปชี้ก่อนเพื่อนมึงกลับมาได้ก่อน
เอาแล้ว
วิ่งไปพร้อมกันวิ่งไปพร้อมกัน
มา
เดี๋ยว
ป้อมได้ตีป้อมแล้ว
ไอ้
ฉี
ยีด
ประชีดแล้วประชีดแล้วเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป
เหี้ย ชีด
ไอ้ลูก
ชีด
ร่ำรวยเงินทอง
มาแล้วพวกนายนึกถึงเราหรือเปล่า
เปิดหมอกไอ้เหี้ย
เป็นม็อก
สโล
ยาย
สโล ชีด
กูยก
ก็ฉีด3 กับ 3 กับ 1อัพอะไรดีวะ
อ๋อมันกูเจ็บ
3 กับ 3 กับ 2อ่ะ3 กับ 2 มันควรอัพอะไรดี
โนคิวกูตาย
ควรอัพ3
โหเดี๋ยววะ
จะวาร์ปไปล่างหรือวาร์ปไปบนดีวะไอ้เหี้ยวาร์ปไปบนก็น่าสนใจวาร์ปไปล่างก็น่าสนใจ
ล่างก่อนพี่ฟิล์มคนเดียว
เดี๋ยว กลับก่อน
พี่จริงๆปล่อยให้ฟิล์มคนเดียวได้
มึงเห็นบอร์ดนี่ไหม
มันทำอะไรได้
หันละ คิวมึงเทเลยคิวมึงเลย
อันตีทำให้เราวิ่งเร็ว
โอเค มาแล้ว I just need to say it before
โอ้โห
พี่ฟิล์มอย่ายกมันออกนอกป้อมสิ
คือตอนที่เราวัดลงมาเนี้ยเรามีสถานะวิ่งเร็วอยู่ในป้อมเว้ยแล้วเรา
เดจาวูสัตว์
กด ulti กินแล้วกดโกดอีกอะไอ้เหี้ยไม่โคตรน่ากลัว
ไอ้เหี้ย มันมีของอีกชิ้นหนึ่งที่แม่งวิ่งเร็วๆอ่ะ
เออเป็นของซับเป็นของซับ
ไอ้สัส
ไปโดนอันตีว่ะ
เร็วเร็วตีตี
พี่ฟิล์มต้องรอบวกพร้อมสี่อ่ะ
โคตรกดตีนเลยไอ้เหี้ย
แล้วเข้ามา เวลาดันมันเข้าป้อมได้แล้วแล้วก็เดินวนๆมา
ยกมายกมายกมา อ้าววืด
อะไรอะไรอะไรยกมายกมายกมา
แล้วก็ตี
ยังไม่อยู่
คือวิ่งไม่ถึง
มุดไหน
เฮ้ยหัว โขเดียววะ
พี่ฟิล์มเข้าเลน
เฮ้ยเยี่ยมพวกกูเป็นคนน่ากลัวเลย
พี่ฟิล์ม
โขเดียววะ
อืม
อะไรอะไรหึหึหึอะไร เดี๋ยวประชีดอ่ะ
ประชีดประชีดอะอาชีด
ต้องเล่นอย่างนี้เว้ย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 
เฮ้ยไม่อย่างปั่นเนี่ย
พี่ฟิล์ม
ต้องเล่นอย่างนี้เว้ย
ใจเย็น
กูรอกูด้วยกูวิ่งอยู่ ไม
ว้า
่
เมาควัน
เฮ้ยไม่ตาย
ปล่อยยกพี่ยกพี่ยกไปพี่ท่าสอง
ยกมาก่อนยกมาก่อนยกมาก่อน
ลงถอยลงไปเดี๋ยวนี้
หมดแล้วบ๊ายบาย มีเพื่อนกูมีเพื่อน
ลงมาเดี๋ยวนี้ลูก ลูก
โนมันยิงกูตายคิว
เออ พูดให้รู้เรื่องหน่อย
มันแฟดยิงกูคิว
ชี ชี
มันดัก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 
ชี
หมดแรงจะพูดกับคนแล้ว
ชี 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 ชี
โอ
ว้า
้
ไอ้เหี้ยตัวหาสัตว์
น่ะเดินตามมา
โอ้
เดินตามมา
มันเร็วมาก
ไอ้เหี้ย
What the fuck
โอ้โอ้โอ้ไม่ตาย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 เอ้ยเหี้ยมันเดือดมันแฟดมายิง
เดจาบู
เฮ้ย
เหี้ยชอบมั้ง
เร็ว
ไอ้สัตว์เจอใครไม่เจอเจอโอกอดไอ้เหี้ย
เว้ยตัวแทงไอ้เหี้ย
ขอร้อง
มันกันเวทว่ะต้องออกจากเวทว่ะ
อ๋อไม่นะมันยิงกู เออ
เรายังหวังชนะกับแมตช์นี้อยู่อีกเหรอ
ฆ่ามัน
เราเอาชนะอยู่แล้วพี่
เออได้แล้ว
ไม่เคยเอาชนะ
เอาต้องแอบดันเอา อู้
เอามึงยิงใส่กูมาเลย
ยิง
มึงมันยังไม่ถึงหลอดไอ้สัตว์ ยกมายกมายกมา
โอ้เฮียอยากยกนะ
เออ
อ้าวตัวกูอยู่ไหนวะเมื่อกี้
เอามายิงเพื่อน
ไม่ตายเว้ยไม่ตายอ้าวไอ้เฮียมันแฟดขึ้นมา
แบบนี้ ไม่ตายเว้ยเหี้ย
เป็นอย่างเยอะไอ้เวน
ตาย แล้วพวกกูไข่คิดว่าเฮียเอาตัวเฮียเนี่ย มาเล่น
ยังแม่งโคตรมันเลย
เดจาวู
หัวแล้วเพื่อนต้องหัวกูมาแล้ว
มันต้องใช้ของอ่ะไม่ต้องใช้ของไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไรน่ะ
เราปาเลตปะ
โนเพื่อนกูแตก
ปล่อยตดพี่ฟิล์มปล่อยตดปล่อยตดไปเรื่อย
โอ้
กดปล่อยตดค้างไว้ตั้งแต่บ้านก็ได้
เดี๋ยวเราเอาป้อมบนก่อนไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยนะ ขบวนจีบวุธ
ติดโควิดให้หมดไอ้เหี้ย
ไม่
เปิดควันยังวะ
เฮ้ยเหยื่อ
เหยื่อ
ยกมายกมา
เหยื่อ
เหยื่อ
วิ่งบนเหยื่อไอ้เหี้ย
โน
damage
ออกมันแฟดวะแฟดได้ยังไง
damage ผีสัตว์เลยไอ้เหี้ย
ตามกูมาดิตามกูมาดิ
ไอ้เวน
เออมึงตามกันทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย damage ยังไม่เข้าไอ้สัตว์
ตามมาตามมาตามมา
เออทำอะไรกูไอ้เวน
เฮ้ย โหด่านนี้
มันจะตายอยู่แล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยแต่มันไม่ตายอ่ะมึงดูดิน่ะมันจะตายเว้ยเออตาย
โน
มันตายไว้พี่
กว่าจะตายตัวหนึ่งไอ้สัตว์กูยืนตีกับมันเกือบชั่วโมงอ่ะ แอน
หยา
แวน
Killing Machine นี่เฮ
กิ้ลิงมาชีนี้
ย
จะตาย
เดินเอาหน้าถูลูกซองมันไอ้เหี้ย
มันคือตัวแก้ทาง
แกนะกูเดินบนไม่ได้ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นกูเดินบนลูกซองไอ้เวน
ยิงคมทุกนัดเลยสัตว์เอ้ย
กูทำให้มันยิงง่ายขึ้นไอ้สัตว์
ปะจี
ไม่ใช่ แม่งมัน
จีด
เออไปจี๊ดไปจี๊ดไปจี๊ดจี๊ด
โยกมาโยกมาโยกมา
โอ้กูตาย กูตายแล้วเหี้ยยกมา ฆ่ามันฆ่ามันมันไม่ตาย พวกกูลุมมาเนี่ย
ยกมันยกมันเข้าป้อม เดี๋ยวใกล้จบละใกล้จบละ
อุ้ย
ได้
<laughs>
ปะจี
ของเขามันใกล้จบแล้วไง แต่ว่าจะมี น้องคนหนึ่งใช่ปะ
เดี๋ยวพี่ไปนอนแล้ว
ฆ่ามัน
อ๋อ
ทำไมได้
นี่เป็นนอนรถเลย
มา
มัน
พี่ฟิล์มบอกว่าพี่ฟิล์มจะไปนอนแล้ว
อ่า
ครับพี่สี่ก็จะไปคน
ยังหรอก
พี่สี่ก็จะไปคนหายสอง
หายสองไปหนึ่ง
ฆ่ามัน
เหมือนกูซื้อพิซซ่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะเอออันนี้ไปหนึ่งแถมหนึ่ง
เดี๋ยวว่าเพื่อนตัวเองสิ
ว่ากูดีตังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ที่มันเข้ากูด้วย
ไปชกบทออก
เออกูตาย
อะไรนะเก้า
โอ้ย
โยนมาโยนมา
กลับมา
โดยแช
โยนมา
กลับ
ทฟัง
เออ
มาแล้วยกกลับมาแล้ว
เออยกกันมายกกันมาไอ้เหี้ย
โย กว่าเราต้องออกก่อนท้อนว่ะ
วิ่งหนีเอาตัวรอดก่อนแป๊บนึง
ไอ้ยังไม่มีตังค์กว่าคิวพี่ขอไปฟาร์มแป๊บนึงนะ
เหนียวตลอดผมรอฟาร์มไม่ทันแล้วพี่
มีใครเล่นอีกไหม
เสียงแกเบาอ่ะปะฉี
เฮ้ยทุกคนทุกคน
ปะฉี
เล่นโอเวอร์อยู่
เฮียอะไรวันนี้ไปดูมันลุกเข้ามาดิโอ้ย
วงไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
สร้างค่ายกล
โอ
สร้างค่ายกล้
ใครกด
สร้างค่ายกล
ไอ้เหี้ยเราไม่สามารถสู้ Killing Machine ได้
เม
กูก็ว่าแหละ
เขาเล่นโอเวอร์แล้ว
มันไม่ได้กัน